เคยคิดบ้างไหมคะว่าที่เราต้องทำงานหนักกันทุกวันนี้ เพื่ออะไร เพื่อแลกกับสิ่งที่คุณต้องการเหล่านี้ รายได้ บ้านหลังใหญ่ ชีวิตครอบครัวที่มีความสุข จึงทำให้การดำเนินชีวิตของคุณต้องเปลี่ยนไป ต้องตื่นแต่เช้าเพื่อเตรียมตัวให้พร้อมกับการดำเนินชีวิต แล้วก็เร่งรีบออกไปทำงาน ผจญกับการจราจรที่ติดขัดในชั่วโมงเร่งด่วน เพื่อให้ทันในเวลาตอกบัตร 8 นาฬิกา ถึงที่ทำงานรับผิดชอบกับการทำงานที่เคร่งเครียด และมีโอกาสได้เลื่อนตำแหน่งน้อย เมื่อถึงเวลาเลิกงาน เดินทางกลับบ้าน ก็ต้องฝ่าการจราจรที่คับคั่งอีกครั้ง กลับถึงบ้านทำภารกิจที่จำเป็นกับครอบครัว และแล้วก็ต้องเข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย เราลองดูกันสักนิดนะคะว่า วงจรชีวิตของคุณเป็นแบบนี้หรือเปล่า ที่ต้องรีบตื่นแต่เช้า เพื่อเร่งรีบออกไปทำงาน ผจญกับรถติด ถึงที่ทำงานทำงานด้วยความเคร่งเครียด เลิกงานเดินทางกลับบ้าน กลับถึงบ้านเข้านอนด้วยความอ่อนเพลีย แล้วก็ใช้ชีวิตในวันรุ่งขึ้นซ้ำไปซ้ำมาอย่างนี้ทุกวัน ถ้าเป็นแบบนี้แล้ว เวลาที่คุณจะได้พักผ่อนอยู่กับครอบครัว ก็คงไม่มีโอกาส เพราะคุณกำลังใช้ชีวิตแบบมนุษย์เงินเดือนใช่ไหมคะ คุณเคยถามตัวเองไหมคะว่า คุณต้องการให้ชีวิตของคุณติดอยู่ในวงจรของมนุษย์เงินเดือน ที่คุณไม่มีแม้เวลาที่จะอยู่กับครอบครัว ไม่มีโอกาสกำหนดรายได้ให้กับตัวเอง และเสี่ยงต่อการถูกเลิกจ้างอยู่ตลอดเวลา แล้วความฝันของคุณที่วาดไว้เมื่อครั้งที่คุณยังเป็นเด็ก บ้านหลังใหญ่ในฝัน ได้ขับรถยนต์คันโปรด ได้ไปในสถานที่ท่องเที่ยวที่อยากไป มีฐานะร่ำรวย สิ่งเหล่านี้คุณยังจำได้ใช่ไหมคะ แล้วตอนนี้คุณทำความฝันของคุณเป็นจริงได้แล้วหรือยังคะ นี่คือสิ่งที่คุณใฝ่ฝันและต้องการเป็นเจ้าของหรือเปล่าคะ บ้านหลังใหญ่ที่เป็นชื่อของคุณเอง รถยนต์ในฝันที่สะดวกสบาย มีเงินสดเข้ามาในบัญชี 100,000 บาททุกๆเดือน มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจ ได้ไปท่องเที่ยวทั่วทุกมุมโลก มีความมั่นคงในชีวิต และมีอิสรภาพทางการเงินและเวลา คุณคิดว่าจะต้องใช้เวลากี่ปีกว่าจะได้เป็นเจ้าของสิ่งที่คุณฝันทั้งหมดนี้ และตอนนี้ถ้าคุณต้องการเป็นเจ้าของสิ่งที่คุณฝันไว้ เราขอแนะนำว่าคุณควรก้าวไปสู่คำว่า เจ้าของธุรกิจ เพราะว่าจากกราฟคุณจะเห็นได้ว่า รายได้ของพนักงานประจำกว่าจะมีการปรับขึ้น 5-10% จะต้องรอทุกๆสิ้นปี คุณต้องใช้เวลาทำงานหลายสิบปี สะสมประสบการณ์และความชำนาญ เพื่อจะเก็บเงินสักก้อน ดาวน์รถยนต์เป็นของตัวเองสักคัน แล้วก็มีภาระหนี้สินเพิ่มขึ้นในการผ่อนส่งรายเดือน แต่รายได้ของเจ้าของธุรกิจนั้น จะเพิ่มขึ้นตลอดเวลาที่มีการทำธุรกิจ และเพียงไม่กี่ปีหลังจากเริ่มต้นของนักธุรกิจเหล่านั้น เขาสามารถมีบ้านหลังใหญ่ รถยนต์ยุโรปราคาแพงไว้ในครอบครองได้ จะเห็นได้ว่าการเป็นเจ้าของธุรกิจส่วนตัวมีข้อดีหลายประการคือ คุณได้เป็นเจ้านายของตัวเอง ไม่ต้องคอยรับคำสั่งจากใคร ได้ทำธุรกิจที่คุณใฝ่ฝัน มีความภาคภูมิใจในความเป็นเจ้าของธุรกิจที่คุณสร้างขึ้น คุณสามารถกำหนดรายได้ให้กับตัวเองตามความต้องการ และมีรายได้เพิ่มขึ้นตามความเติบโตของธุรกิจนั้น แต่ปัญหาก็มีอยู่ว่า จากผลสำรวจของสำนักงานสถิติได้สรุปออกมาว่า 80% ของธุรกิจที่เปิดใหม่ จะล้มเหลวและปิดตัวลงภายใน 5 ปี เนื่องจากข้อจำกัดของการดำเนินธุรกิจดังต่อไปนี้ ต้องใช้เงินลงทุนสูง ต้องมีความรู้และประสบการณ์ มีทำเลหน้าร้านหรือสถานที่ตั้งที่ดี คุณต้องทุ่มเทเวลาทั้งหมดให้กับธุรกิจ ซึ่งทำให้คุณไม่มีเวลาเป็นของตัวเอง ปัญหาเรื่องการจัดการด้านสินค้า ปัญหาการจัดการด้านการเงิน การบัญชีและหนี้สิน การจัดการเกี่ยวกับลูกจ้างและพนักงาน คุณต้องเสียภาษีรายได้จำนวนมหาศาล ความเสี่ยงต่อการขาดทุน และปัญหาอื่นๆอีกมากมาย แล้วคุณจะทำอย่างไรดีกับก้าวแรกที่คุณจะเข้าสู่คำว่าเจ้าของธุรกิจ หรือจะกลับไปใช้ชีวิตเป็นลูกจ้างแบบเดิม โรเบิร์ต คิโยซากิ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในการทำธุรกิจระดับสูงคนหนึ่งของประเทศสหรัฐอเมริกา และเป็นผู้ที่ประพันธ์หนังสือขายดีที่สุดชุดพ่อรวยสอนลูก เป็นบุคคลที่ได้รับการยกย่องและกล่าวถึงเป็นอย่างมากในวงการธุรกิจ เขาได้พูดเกี่ยวกับที่มาของเงินสี่ด้านว่า เป็นรายได้ที่มาจากการทำงานสี่ประเภท และคุณลองคิดดูสิคะว่า ตอนนี้คุณอยู่ด้านไหนของเงิน และด้านนั้นเหมาะกับคุณหรือเปล่า โรเบิร์ต คิโยซากิ ได้กล่าวไว้ว่า เราสามารถแบ่งคนในโลกธุรกิจออกได้เป็นสี่ด้านคือ ด้าน E Employee หรือลูกจ้าง ด้าน S Self-Employed หรือเจ้าของธุรกิจส่วนตัว ด้าน B Business Owner หรือเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่ และด้าน I Investor หรือนักลงทุน โดยด้าน E และ S จัดว่าเป็นด้านที่ทำงานให้กับระบบ โดย E เป็นส่วนหนึ่งของระบบ และ S ตัวเขาคือระบบ ซึ่งการทำงานให้กับระบบทำให้ E และ S มีรายได้คงที่ ส่วนด้าน B และ I เป็นด้านที่ใช้ระบบทำงานให้ โดยด้าน B เป็นเจ้าของระบบ และ I เป็นผู้ที่ลงทุนในระบบ ซึ่งการใช้ระบบทำงานให้ทำให้ด้าน B และ I มีรายได้เพิ่มขึ้นทวีคูณ กลุ่มคนที่รวยคือคนในด้าน B และ I เพราะใช้ระบบทำงานให้ ถ้าคุณอยากรวยแบบคนด้าน B โดยลงทุนต่ำ ไม่ต้องเสี่ยง และได้ผลตอบแทนสูง คุณควรทำธุรกิจเครือข่าย โดยโรเบิร์ต คิโยซากิ ได้กล่าวประโยคที่สำคัญไว้ประโยคหนึ่งว่า คนจนจะมองหางานทำ แต่คนรวยจะมองหาวิธีการสร้างเครือข่าย ดังนั้น ถ้าคุณต้องการย้ายจากด้าน E และ S ไปอยู่ในด้าน B และ I ธุรกิจเครือข่ายจะเป็นเสมือนโรงเรียนสอนธุรกิจ ที่ช่วยให้คุณย้ายฝั่งได้ง่ายและปลอดภัยที่สุด แต่บริษัทที่ดีจะต้องมีระบบพัฒนาตัวคุณอย่างสมบูรณ์แบบ และสอนให้คุณเป็นเจ้าของกิจการ ไม่ใช่สอนให้คุณเป็นเซลแมน หรือเพียงทำให้คุณมีรายได้แต่ไม่มั่นคง ธุรกิจสมัยใหม่ที่ใช้หลักการของการสร้างเครือข่าย จนประสบความสำเร็จมีอยู่มากมาย ยกตัวอย่างเช่น เครือข่ายธุรกิจแฟรนไชส์ 7-Eleven ปัจจุบัน เครือข่ายร้านค้า 7-Eleven ในประเทศไทยมีมากกว่า 2,000 สาขา สมมุติ CP ได้รับค่าลิขสิทธิ์ 35% จากทุกๆ สาขาของร้าน 7-Eleven ถ้าใน 1 วัน ร้าน 7-Eleven ขายได้เพียง 100 บาท CP จะได้รับ 35 บาท คูณ 2,000 สาขา เท่ากับ 70,000 บาทต่อวัน ภายใน 1 เดือน CP จะสามารถสร้างรายได้เท่ากับ 2,100,000 บาท ถึงตอนนี้คุณก็อยากจะเป็นเจ้าของเครือข่ายร้านค้า 7-Eleven แบบ CP แล้วใช่ไหมคะ คุณลองคำนวณเงินลงทุนกันนะคะว่า 7-Eleven 1 สาขาจะใช้เงินลงทุนประมาณ 3 ล้านบาท ถ้า 2,000 สาขา เท่ากับคุณจะต้องใช้เงินลงทุนทั้งหมด 3 ล้านบาทคูณ 2,000 สาขา เท่ากับ 6,000 ล้านบาท ลองย้อนมาดูเงินในกระเป๋าคุณสิคะ ว่าตอนนี้คุณมีเงินอยู่ในกระเป๋าเท่าไหร่ ไม่รวมกับการศึกษา ประสบการณ์ และทำเลที่ตั้งที่คุณต้องมีอีกนะคะ แต่วันนี้คุณสามารถสร้างเครือข่ายร้านค้ามากกว่า 2,000 สาขา เหมือน 7-Eleven ได้โดยไม่ต้องลงทุนเป็นเงินจำนวนมาก ด้วยระบบการตลาดแบบเครือข่าย ธุรกิจเครือข่าย คุณไม่จำเป็นต้องสร้างและลงทุนด้วยตัวเองถึง 2,000 สาขา แต่ก็สามารถมีได้มากกว่า 2,000 สาขา เริ่มจากตัวคุณเข้าร่วมธุรกิจ จากนั้นให้ลิขสิทธิ์ในการทำธุรกิจกับคนกลุ่ม A ชั้นที่ 1 จำนวน 3 คน และแต่ละคนในกลุ่ม A ขยายธุรกิจออกไป โดยการให้ลิขสิทธิ์ในการทำธุรกิจกับคนกลุ่ม B ชั้นที่ 2 คนละ 3 คน รวมเป็น 9 คน จากนั้นเครือข่ายจะมีการลอกเลียนแบบและทำซ้ำกัน เกิดการให้ลิขสิทธิ์ในชั้นต่อไปเป็น 27 คน 81 คน 243 คน และจะเพิ่มจำนวนขึ้นเรื่อยๆทุกชั้นเป็นทวีคูณ จะเห็นได้ว่าเพียง 8 ชั้น คุณจะมีสาขามากกว่า 6,000 สาขา โดยที่คุณไม่ต้องลงทุนในสาขาเหล่านั้นเลย และถ้าคุณเพิ่มจำนวนในชั้นที่ 1 เป็น 6 คน ชั้นที่ 2 จะเพิ่มขึ้นเป็น 36 คน และชั้นที่ 3 จะเพิ่มขึ้นเป็น 216 คน เพียง 8 ชั้น คุณจะมีมากกว่า 1 ล้านสาขา ในระยะเวลาอันสั้น ถ้าสมมุติแต่ละสาขาทำกำไรให้คุณเพียง 1 บาทต่อเดือน ตัวคุณในฐานะเจ้าของลิขสิทธิ์ ก็จะได้รับเดือนละกว่า 1 ล้านบาท เห็นไหมคะ แค่นี้คุณก็สามารถเป็นเจ้าของธุรกิจเครือข่ายขนาดใหญ่ ที่ลงทุนไม่มากอย่างที่คุณคิดเลยใช่ไหมคะ ในโครงสร้างของธุรกิจแบบเดิม จะประกอบไปด้วยผู้ผลิตทำหน้าที่ผลิตสินค้า ส่งไปยังพ่อค้าส่ง จากพ่อค้าส่งต่อไปยังพ่อค้าปลีก แล้วจึงมาถึงตัวคุณในฐานะผู้บริโภค โดยผู้ผลิตจะได้รับรายได้ 40% จากการผลิต พ่อค้าส่งและพ่อค้าปลีกจะได้รับกำไรคนละ 30% จากการส่งสินค้ามายังคุณซึ่งเป็นผู้บริโภคที่จะเป็นผู้จ่าย 100% เต็ม ดังนั้นในการตลาดแบบเดิมนี้ คุณกลับตกเป็นส่วนหนึ่งของธุรกิจและถูกเอาเปรียบโดยไม่รู้ตัว เพราะคุณกำลังจ่าย 100% เต็มให้กับระบบธุรกิจ แต่ในธุรกิจเครือข่าย เราจะทำการตัดพ่อค้าส่งและพ่อค้าปลีกออกจากระบบ แล้วนำกำไร 60% มาจ่ายให้กับคุณและเครือข่ายผู้บริโภคของคุณ ในฐานะผู้ทำการตลาดเครือข่าย แทนที่คุณจะเป็นผู้จ่ายเงินให้กับระบบ คุณสามารถมีผลประกอบการที่งดงาม ในการขยายเครือข่ายผู้บริโภคของคุณเอง จากระบบการตลาดแบบเครือข่ายนี้ ถึงตอนนี้คุณก็รู้ว่าคุณมีทางเลือกในการดำเนินชีวิตเพิ่มขึ้นจากเดิมที่เป็นอยู่ คุณอยากให้ชีวิตของคุณอยู่ในรูปแบบไหนคะ ทางเลือกที่ 1 คนทั่วไปที่ดำเนินชีวิตแบบเดิมๆ ใช้เวลาเรียน 20 ปี ทำงานประจำเพื่อคนอื่นถึง 40 ปี และเกษียณเมื่ออายุครบ 60 ปี ได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ฝันก็เข้าสู่บั้นปลายของชีวิต หรือบางคนอาจจะไม่มีโอกาสได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ฝันเลย แม้จะเข้าวัยเกษียณแล้วก็ตาม หรือว่าคุณจะดำเนินชีวิตแบบทางเลือกที่สองซึ่งเป็นทางลัดให้คุณไปสู่ความฝัน โดยใช้ระยะเวลาเรียน 20 ปีเท่ากัน แต่ในทางกลับกันทำงานหนักอย่างฉลาด และต่อเนื่องในระยะเวลาสั้นเพียง 5 ปี ได้เป็นเจ้าของสิ่งที่ฝันตั้งแต่อายุ 25 ปี มีเวลาพักผ่อนในบั้นปลายของชีวิตได้ถึง 40 ปี สามารถใช้ชีวิตในรูปแบบที่ต้องการ ตอนนี้คุณมีโอกาสเลือก คุณอยากใช้ชีวิตในรูปแบบไหนคะ เราเชื่อว่าทุกคนมีความฝันที่ยิ่งใหญ่ ที่ต้องการจะมีบ้าน มีรถยนต์ มีเงินให้พ่อแม่ใช้อย่างต้องการ ได้ไปทำบุญ มีเงินทุนสำหรับการศึกษาของลูก แต่ในความเป็นจริง ความฝันส่วนใหญ่มักไม่มีโอกาสเป็นจริงได้ เนื่องจากขนาดของรายได้ไม่ใหญ่เพียงพอเท่ากับขนาดของความฝัน นี่คือโอกาสที่จะทำความฝันของคุณให้เป็นจริง ที่จะช่วยให้คุณขยายขนาดของรายได้ให้ใหญ่เท่ากับขนาดของความฝันคุณ คุณสามารถทำงานเพียง 2-5 ปี แล้วมีทรัพย์สินที่สร้างรายได้ให้กับคุณตลอดชีวิต ขอต้อนรับคุณเข้าสู่เส้นทางเจ้าของธุรกิจ นี่คือโอกาสที่ดีที่สุดสำหรับคุณในการเริ่มต้นเพื่อการเปลี่ยนแปลงในอนาคต